หลายครั้งเราผิดหวังเพราะคาดหวังว่าคนอื่นจะเห็นคุณค่าในตัวเรา เราพยายามทำดี พยายามทุ่มเท แต่กลับไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่คิด สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด และบางครั้งก็ลดคุณค่าของตัวเองลงไปเรื่อยๆ หนังสือ LetThemTheory บอกว่า ความจริงง่ายๆ คือ ถ้าใครไม่เห็นค่าของเราก็แค่ปล่อยเขาไป เพราะการอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เห็นคุณค่า จะทำให้เราเสียพลังและหมดความมั่นใจ แต่ถ้าเราเลือกปล่อย เราจะมีพื้นที่ว่างพอสำหรับคนที่พร้อมเห็นและเคารพเราอย่างแท้จริง คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น แต่มาจากสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ แนวทางในการปฏิบัติคือ หยุดพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่า ลองหันมาใช้เวลาอยู่กับคนที่ให้พลังบวก สนับสนุนและยินดีเมื่อเราเติบโต พร้อมทั้งฝึกบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า แม้ไม่มีใครยืนยัน เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะไม่เสียเวลาไปกับคนผิด และมีพลังเหลือไว้สำหรับความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การปล่อยไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเลือกสิ่งที่คู่ควรกับหัวใจของเราค่ะ